โบราณเพิ่นว่าคันเจ้าได้อยู่ยอดฟ้าผาสาทประดับมก อย่าได้ลืมเฮียมทุกข์ผู้ขี่ควายค้อนกา คันเจ้าได้ขี่ช้างกั้งห่มเป็นพญาอย่าได้ลืมคนทุกข์ผู้ขี่ควายค้อนกา คันเจ้าได้ขี่ช้างกั้งห่มสัพพทนอย่าได้ลืมคนจนผู้แห่นำตีนช้าง แม่นบ่พี่น้อง มื้อนี้ก็เอารถหัวลากเนาะพี่น้องมาแก่ลำมันครับไปเตรียม เอาไปแต่ปลูกเนาะพี่น้อง พอดีว่า อ่าเจ้าของให้เพิ่น ให้มาเอานะครับเพิ่นจะกู้ออกนะครับก็เลยเอาบักหัวลากนะครับ ไอ้บ่ธรรมดาเลยครับเอาบักหัวลากมาลากเอาเลยนะครับพี่น้อง นะครับ เอาบักหัวลากมาลากนะครับแก่ลำมันมานี่นะครับ
แก่ลำมันครับพี่น้อง ฟ้าฝนขึ้น
โอ้ฝนก็สิตกพี่น้องบ่อยู่แท้มื้อนี้นะครับ นะครับก็ แล่นมาจากบ้านก็ไกลเติบอยู่นะพี่น้อง ครับ ก็ ใส่รถ อ่าหัวลากเฮาเนี่ยนะครับ ใส่ได้หลายประโยชน์นะครับ นะเออบางบ้านเพิ่นก็เอิ้นควายเหล็กเนาะพี่น้อง ครับ เพิ่นว่าควายเหล็กประจันเพิ่นว่าเพราะเพิ่นพาเอิ้นเนาะพี่น้อง ครับถอดหัวลากมันออกแล้วก็ไถก็ได้คือกันนะพี่น้องครับ ครับเอาถ่วกมันใส่แล้วก็เอาหัวลากไปเด้อพี่น้อง ครับ
Wow.
สบายครับบ่เปลียงน้ำมันครับพี่น้อง ครับ คือสิบ่ได้เป็นพญากั้งห่มสัพพทนคือเพิ่นนะครับพี่น้องครับ ก็ ฝากกดติดตามให้นะครับครับ วัยรุ่นเกษตรกรนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ